สวัสดีครับคุณผู้ชมหมอบิ๊กทีเคคลินิกนะครับ ตอนนี้แอดมินเตยกำลังคีบหน้าแล้วก็แต้มยาคนไข้หลังทำจมูกทันทีนะครับ เดี๋ยวหมอจะพาชมรีวิวว่าเป็นยังไงนะครับ จมูกมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นจมูกหลังทำทันทีนะครับ เป็น slope ปลายพุ่ง เดี๋ยวจะให้ดูรูปข้างๆกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงก่อนทำนะครับ รูปก็โชว์ในวิดีโอนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่าบวมน้อยมากๆเลย แล้วก็ขออนุญาตนะครับ หน้าตรงนะครับ ปลายจมูกเล็กลงนะครับ แล้วก็ปลายดูพุ่งขึ้น เมื่อเทียบกันกับก่อนทำนะครับ ถ้าดูในแนวนี้จะเห็นชัดนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยปลายจมูกเรียวเล็กลง สันจมูกชัดขึ้น ปลายเรียวเล็กลงกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าสันจมูกเนี่ยชัดขึ้นมากเลย แล้วก็ปลายเรียวเล็กลงเพราะว่าเรามีการเย็บอินเตอร์โดมให้ด้วยนะครับ ยังไม่นี่ขนาดยังไม่ตัดปีกเลยนะครับ ยังไม่ตัดปีกจมูก แต่ถ้าเกิดเทียบกับรูปก่อนทำเนี่ยจะเห็นว่าปีกจมูกคนไข้เนี่ยดูใหญ่ แล้วก็ปีกยุบลงไปดูบานนะคะ ปลายยุบ สันจมูกยังไม่ชัดนะครับ ถ้าดูแบบนี้จะเห็นว่ามีความชัดขึ้นนะคะ อย่างที่หมอบอกว่าสันจมูกชัดมากขึ้น แล้วก็ปลายพุ่งมากขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมว่านี่เพิ่งแต้มยาไปเลย แล้วก็แผลเพิ่งเย็บไปนะครับ บวมน้อยมากๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณกฐินหลังผ่าตัดกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ข้างๆเตียงผ่าตัดนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับ เพิ่งทำผ่าตัดเสร็จไปหมาดๆเลย
รู้สึกไม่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 เจ็บอะค่ะ
อืม แต่ยังชาๆอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตึง
ยังตึงอยู่เห็นไหมว่าหลังทำก็พูดคุยได้ปกตินะครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แล้วก็ถามคุณกฐินหน่อยว่าแล้วตอนที่ทำผ่าตัดเนี่ยรู้สึกเจ็บหรืออะไรไหมครับ
ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
อืม ดีมากๆเลยนะครับ แล้วตอนแรกที่ตัดสินใจจะทำจมูกนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน
กลัว
กลัวเหรอครับอืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอทำจริงๆรู้สึกมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหม
ไม่ค่ะ
อืม ไม่น่ากลัวเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการให้สัมภาษณ์เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ อ่า เดี๋ยวหมอจะอธิบายรูปทรงจมูกชัดๆด้วยเมื่อกี้นี้อธิบายไปรอบนึงแล้วเห็นไหมครับว่า ขออนุญาตนะครับ คือคุณกฐินอยากได้ทรงที่เป็น Slope ไม่โด่งมาก คือโด่งกำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปก่อนทำเด้งขึ้นมาให้ชมด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้สัน slope แล้วก็ปลายพุ่งขึ้น ปลายการที่ปลายพุ่งขึ้นแบบนี้มันมีสองปัจจัยช่วยกันนะคะ ทั้งในเรื่องของซิลิโคนด้วยที่ใส่ไป แล้วก็มีการเย็บอินเตอร์โดมไปด้วยตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวกล้องมา ตรงนี้จะเห็นว่าปลายพุ่งขึ้นชัดชัดมากๆนะครับ ตรงปลาย คือบางคนมีลักษณะที่ปลายยุบ ตรงนี้ปลายจะยุบลงไป การเย็บอินเตอร์โดมแล้วก็การเสริมซิลิโคนเนี่ยช่วยคุณได้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างของคุณกฐินรบกวนหันหน้าไปมองกล้องนะครับ เห็นไหมคะว่าดูดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็อ่าถ้าเอียงหน้าไปให้หน้าตรงๆได้ไหมครับ อ๋อ ดีมากๆเลย จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย สันจมูก โด่งขึ้นอย่างที่หมออธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะว่า เออเนาะ ตรงนี้เดิมของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีสันจมูกเท่าไหร่ แต่ว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าสันจมูกชัดมากขึ้น เห็นไหมมีไฟช่วยนะคะ สันจมูกจะชัดมากขึ้น โด่งสวยมากขึ้นเลยนะคะ เป็นธรรมชาติ แล้วจะเห็นว่าถ้าเกิดเทียบกับรูปก่อนทำหน้าตรงอ่ะ ตาของคุณกฐินจะดูไม่โตเท่ากับตอนหลังทำ ตอนหลังทำเนี่ย ตาดูเปิดโตมากขึ้น ทั้งๆที่ยังไม่ทำศัลยกรรมตานะคะ เราทำแค่จมูกอย่างเดียวด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจ อยากจะสวยแบบนี้นะครับ ก็รีบจองโปรโมชั่นไว้เลย สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะส่งโปรโมชั่นไว้ได้ พอดูลักษณะนี้จะเห็นว่าหน้าเปลี่ยนชัดเจนนะคะ พอผ้าเขียวที่เป็นผ้าเจาะกลางออกนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิดีโอรีวิวเสริมจมูกหลังทำทันทีกับคุณกฐินนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นแบบนี้ เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามโปรโมชั่นเอาไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการที่จะมาปรึกษาหมอก่อนก็ได้ว่าตัวเองเหมาะสมกับทรงไหน ทำจมูกได้ไหม บางคนยังไม่มั่นใจ หรือว่ายังกล้าๆกลัวๆก็มาคุยกันได้นะครับ ใครที่ชอบ channel ของหมอบิ๊กก็สามารถกด subscribe ใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมหมอบิ๊กแล้วก็คุณกฐินนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ